ข้อที่8ดนะคะในการสอบของนักเรียนชยั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่งพบว่ามีผู้สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์37คนวิชาสังคมศึกษา48คนวิชาภาษาไทย45คนและมีผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และสังคมศึกษา15คนผู้นนสสผที่สอบผ่นนสสานวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทยมี13คนผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยมีเจคนและมีผู้ที่สอบผ่านทั้งสามวิชาหคน จงหาจํานวนผู้ที่สอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชาเราก็จะให้อยู่นะคะแทนเซตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่ง ไปก็ A แทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์นะคะวิชาคณิตศาสตร์ต่อไปเราก็ให้ B แทนเซตของนักเรียน ที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาต่อไปซแทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชานี่นะคะภาษาไทย ต่อไปก็ให้ A i n t e r s e B นะคะแทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็สังคมศึกษานะคะวิชาคณิตศาสตร์และสังคม ศึกษาต่อไป B intersect C แทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทยนะคะสังคมศึกษาและภาษาไทย ต่อไป A intersect C นะคะแทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทายนะคะคณิตศาสตร์และภาษาไทายต่อไปนะคะ A อินเตอร์เซ็ก B อินเตอร์เซ็ก C แทนเซตของนักเรียนที่สอบผ่านทั้งสามวิชานะคะเราก็จะได้จะได้นี้นะคะ N A เท่ากับ 37นะคะต่อไป n b ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ48นะคะต่อไป n c ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ45นะคะต่อไป n a intersect b ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ15 ต่อไป n b intersect c ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ13ต่อไป n a intersect c ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ7นะคะแล้วก็ n a intersect b intersect c ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ ห้านะคะเราก็จะได้เนื่องจากนักเรียนที่สอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชาคือนักเรียนที่ สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์หรือสอบผ่านวิชาสังคมศึกษาหรือสอบผ่านวิชาภาษาไทายซึ่งก็คือ A union B union C นะคะจากสูตร n A union B union C เท่ากับ n A บวก n B บวก n C ลบ n A intersect B ลบ n B intersect C ลบ n A intersect C บวก NA intersect B intersect C นะคะแล้วก็แทนค่านะคะ NA 37บวก NB 48บวก NC 45ต่อไปก็ลบ NA intersect B ลบ NB intersect C ลบ NA intersect C แล้วก็บวก NA intersect b intersect c เท่ากับ5นะคะเราก็จะได้เท่ากับ100นะคะ